จิตดีเคลียร์ชัดแล้วล่ะค่ะ หลังหายหน้าหายตาจากทุบโต๊ะข่าวเผยความในใจถึงพุทธอภิวรรณทำเอาคอข่าวนั้นตกอกตกใจยกใหญ่ถามไถ่กันรัวๆค่ะ เมื่อหน้าของจิตดีสีดีคู่ขวัญของคุณพุทธ พุทธอภิวรรณองค์พระบารมี ในรายการข่าวแห่งช่องมงกุฎอมรินทร์ทีวี ซึ่งเป็นภาพคุ้นชินของคนที่เปิดดูรายการทุบโต๊ะข่าวค่ะ จะได้เห็น character ของผู้ดำเนินรายการแบบว่าพูดให้สุดกับน้อยแต่มาก ได้ชัดเจนจนหลายคนที่เปิดเข้าไปดู แต่ไม่พบว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้จัดคู่กันอีก จึงเกิดการตั้งคำถามแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น จิตดีหายไปไหนซึ่งหลังจากที่ขอคิวของผู้ประกาศข่าวคนเก่งมาปีกว่า ในที่สุดรายการต้มยำอมรินทร์ก็ได้คิวมานั่งคุยสักทีค่ะ พร้อมกับเคลียร์คำถามเรื่องที่หลายคนค้างคาในใจว่า จิตดีหายไปไหนนาทีนี้ถึงเวลาที่จะต้องพูด เจ้าตัวก็ขอพูดบ้างค่ะ ช่วงหนึ่งที่หายไปจากหน้าจอตอนนั้นโกรธอะไรกัน จิตดีก็บอกว่า คือตอนนี้เจี๊ยบไม่ได้หายไปไหนนะคะ จริงๆ รายการทุบโต๊ะข่าวยังคงมี แต่เพราะว่าเรานั้นมีข่าวเย็นมาผสมรวมกับข่าวทุบโต๊ะข่าว เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนผัง แล้วก็ปรับเวลาค่ะ จากที่รายการมาหลังข่าวพระราชสำนักใช่ไหมคะ เราก็ขยายเวลาให้ยาวขึ้น ทุบโต๊ะข่าวเราก็จะเริ่มมาที่ประมาณใกล้ๆทุ่มก็อยู่ที่ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทุบโต๊ะข่าวมาเสริมทัพพี่นกและน้องฝ้ายก็กลายเป็นว่าขยายเวลานั้น ในส่วนช่วงแรกทุ่มหนึ่งก็จะมีเจี๊ยบมีพี่พุทธพี่โจ๊ก ส่วนช่วงทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองก็จะเป็นน้องฝ้าย อันนี้คือน้องฝ้ายจะเลิกดึกขึ้นก็เป็นแบบนี้ คือคนที่จะชินกับเราตอนสองทุ่มครึ่ง เพราะว่าเจอเรากับพี่พุทธใช่ไหมคะ ตอนนี้เพียงแค่ว่าเราย้ายทีมมาอยู่ช่วงที่หนึ่งก็เท่านั้นเอง ก็ดูเหมือนว่าบางคนก็ยังไม่รู้เวลา หาไม่เจอไม่ได้เปิดมาตอนหนึ่งทุ่มเลยไม่ได้เจอเราไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย จีดียังบอกอีกว่าอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าร่างกายก็ป่วยด้วย ร่างกายเราคงจะต้องฟ้อง เพราะว่าเราทำงานหนักมามากกว่า ห้า ปี ที่ผ่านมาเราทำงาน เจ็ด วันเต็มๆ ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงตีสามทุกวัน แต่ตอนนี้ปรับเวลาใหม่แล้วค่ะ ได้เข้าแปดโมงครึ่งจนรายการจบแล้วเราต้องมาโปรยเหมือนเดิม อีกในข่าวที่เรานั้นทำและมีการอัพลง YouTube ลง Facebook แต่ต้องให้พี่เขาตรวจเหมือนเดิม เราทำงานเหมือนอยู่ในออฟฟิศ สิบสอง ชั่วโมงโดยประมาณ แต่พอเราปรับเวลาใหม่พี่พุทธเขาก็ให้เรามีวันหยุดคือ หยุดทุกวันศุกร์นั่นเองค่ะ